จับตา FedWatch Tool ชี้แนวโน้มดอกเบี้ยเฟดกับผมนนท์ชานนท์กังวานเวชกุลนะครับ FedWatch Tool จาก CME Group นะครับนั่นคือตัวที่บ่งชี้ว่าในการประชุมรอบถัดไปเนี่ยเฟดเขาจะประกาศดอกเบี้ยในระดับที่เท่าไหร่นะครับในมุมมองของนักลงทุน ซึ่งจากสัปดาห์ก่อนนะครับมีการเปิดเผยตัวเลข Non-Farm หรือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐนะครับที่ออกมาดีเกินคาดถึง 2 เท่า ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ส่งผลให้นักลงทุนมองว่าตลาดแรงงานยังคงแข็งแกร่งพอนะครับที่จะทำให้เฟดนั้นสามารถที่จะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ เป็นเหตุให้ล่าสุดนะครับ CME FedWatch Tool เนี่ยบ่งชี้ว่ามีโอกาสถึง 64%นะครับที่เฟดนั้นจะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 75 basis point และอีก 36%ที่เหลือนะครับมองว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเพียง 50 basis point ส่งผลให้เกิดแรงขายกดราคาทองคำลงมา และอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยนะครับในการกำหนดอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยก็คืออัตราเงินเฟ้อนั่นเอง ซึ่งก็ต้องจับตาดูนะครับว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะยังคงทำระดับสูงสุดใหม่ต่อเนื่องหรือไม่นะครับซึ่งถ้าหากว่ายังคงสูงต่อเนื่องเนี่ยเฟดอาจจะยังต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อนั่นเอง ซึ่งเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับดัชนี CPI มาตรวัดเงินเฟ้อทางด้านผู้บริโภคนะครับออกมาปรากฏว่าสูงมากเลยนะครับที่ 9.1%เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยกดดันสำคัญเลยนะครับที่ทำให้เฟดนั้นจำเป็นที่จะต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 75 basis point และในวันพุธที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งพลาดไม่ได้เลยเนี่ยจะเป็นการประกาศตัวเลข CPI ของเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งในรอบนี้นะครับตลาดคาดว่าตัวเลขดังกล่าวจะลดลงมาเหลือแค่ 8.7%ซึ่งถ้าหากว่าตัวเลข CPI เนี่ยลดตามคาดการณ์จริงนะครับอาจทำให้เฟดนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยหรืออาจจะขึ้นแค่เพียง 50 basis point นะฮะปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็จะมาส่งผลบวกต่อทองคำนั่นเอง แต่ถ้าหาก CPI รอบนี้นะครับออกมาทำระดับสูงสุดใหม่เกินกว่ารอบก่อนที่ 9.1%นะครับก็จะส่งผลให้เฟดนั้นถูกกดดันให้จำเป็นต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง หรือถ้าหากตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยออกมาร้อนแรงมากจริงๆเนี่ยใน FedWatch Tool เราอาจได้เห็นการคาดการณ์ขึ้นดอกเบี้ยถึง 100 basis point เลยนะครับและปัจจัยดังกล่าวจะยิ่งกดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ได้ดอกเบี้ยนั่นเอง ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ